เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนที่ต่อเปลี่ยนที่ต่อ เมื่อวานเรายกเสาจากยะลาไอโกตาบาลูปลายทางจะอยู่ที่มายอ วันนี้เสาตรงนั้นอะพอดีหมดพอดีเลย เรามาเปลี่ยนที่จากอาโกตามาเป็น ยิงอ ต้นทางวันนี้คือจะอยู่ที่ยิงอปลายทางจะอยู่ที่มายอเหมือนเดิมเราจะเอาเสาจากนั้น วันนี้ผมอยู่ที่ตีนควรอ่าขึ้นเขาเยลาแป คือทุกๆอ่าทุกๆอาทิตย์ทุกๆเดือนน่ะคือแผนของผมอาจจะอยู่ไม่นิ่ง น้อยมากที่จะเจองานแบบนิ่งๆจะอยู่แบบนี้ แล้วแต่คำสั่งออกคำสั่งออกที่ไหนคือผมผมไปตามนั้นอ่ะคือเวลาไปจะไปพร้อมกับเทรลเลอร์ ตอนนี้ผมกำลังขึ้นเขาเยลาแปอยู่ อ่าน้ำหนักตัวรถของผมตอนนี้จะอยู่ที่สิบสามตัน กับเครมครสสิบตันนะวันนี้เป็นเครมครสสิบตันเป็นเครื่องอาร์เอซูซูร้อยเก้าห้า คืองานแต่ละหน้างานอ่ะเวลาไปขึ้นเสานั้นคือเราก็เจาะจงไม่ได้ว่าเป็นเสาเท่าไหร่เราต้องไปดูแผนจากหน้างานเป็นหลักว่าเขาต้องการอ่าเสาเท่าไหร่ อ่าถ้าเป็นเสาสิบสองเมตรยี่อ่าน้ำหนักจะอยู่ที่สองตันสี่สิบ ถ้าเป็นเสาสิบสี่สามน้ำหนักจะอยู่ที่ สามตันห้าสิบเร่งอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นเสา สิบสองธรรมดาจะอยู่ที่หนึ่งตันสองร้อยหกสิบ ถ้าเป็นเสาเก่าเป็นเสาสิบสี่จะอยู่ที่หนึ่งตันเก้าร้อยหกสิบ อ่าถ้าเป็นเสา สิบหกอ่า สิบหกอ่ะมันจะเป็นเสาต้นเบรกสมัยก่อนเดี๋ยวนี้จะไม่มีแล้วเสาสิบหก เสาสิบหกจะอยู่ที่สองตันหก เพราะว่าแต่ละไซส์อ่ะคือจะไม่เหมือนกัน เหมือนสตับก็เหมือนกันถ้าเป็นสตับอ่า ห้าเมตรห้าหกเมตรห้าสี่เมตรห้า คือน้ำหนักก็จะแตกต่างกันแต่สตับอ่ะมันจะสั้นกว่าแต่ถ้าว่าเป็นเสาอ่ะมันจะใหญ่ มันจะยาว โอ้เจอเทรลเลอร์คันนี้ออกมาหัวเช้ามาถึงแล้ว เนี่ยคือเวลาผมไปไหนผมจะตีคู่กับเทรลเลอร์ เพราะว่าเราจะประจำกับของเขาเลย คือเราจะยก อ่าใส่รถเขาแล้วก็เขาจะวิ่งไปส่วนที่เหลือคือหน้างานจะ ดูแลเป็นหลัก คือถ้าเราไปยกขึ้นยกลงอ่ะ มันไม่ทันกับเวลาสมมุติว่าถ้าเขาจะเอาสองรอบแบบเนี้ยเราต้องไปยกขึ้นยกลง อ่าคือถ้าเรายกขึ้นยกลงนี่คือเราจะเสียเปรียบทันทีเลยนะ เพราะว่าสมมุติว่า อ่าขึ้นสามคัน คันแรกขึ้น คันสองสามคือรอเราขึ้น เวลาเราขึ้นคันที่สามคันแรกนั้นไปถึงหน้างานเขาก็รอเราสมมติว่าเราขึ้นสองชั่วโมงเขาก็จะไปรอเราสองชั่วโมง แต่แต่เราแทบจะไม่ได้พักกินข้าว